แล้วก็ถ่ายมาข้างหน้าครับผม
ไปเลนหนึ่งครับคนซอยกำลังขับผ่านไปนะครับ
โอเค
สองแปดครับ อ่าคนซอยกำลังจะเข้าไปนะครับไปเลนหนึ่ง
โอเค
นี่เป็นภาพตอนที่เขาได้รับการช่วยเหลือแล้วนะคะนายเรนไหโบเป็นชาวจีนนะคะบาดเจ็บแล้วคุณผู้ชมคะที่มือเนี่ยที่เห็นเป็นรอยเนี่ยนะคะก็คือนิ้วก้อยขวาของเขาขาดนะคะ
ไปเลนหนึ่งครับคนซอยกำลังขับผ่านไปนะครับ สองแปดครับ
ฝ่ามือขวาท่อนแขนซ้ายมีแผลถูกของมีคมสามแห่งเบ้าตาบวมปิดร่างกายเนี่ยมีรอยฟกช้ำทั่วตัวเลยไปอยู่ที่บ้านแห่งหนึ่งค่ะนะคะในหมู่บ้านหรูแห่งหนึ่งที่อำเภอบางละมุงชลบุรีคือตำรวจเนี่ยได้รับแจ้งจากพลเมืองดีบอกมีคนเจ็บอยู่ในบ้านหลังนี้ก็ไปค่ะแล้วก็ไปเจอนายเรนไหโบอยู่ในนั้นซึ่งก่อนหน้านี้เนี่ยนะคะแฟนสาวของผู้บาดเจ็บซึ่งเป็นคนไทยเนี่ยนะคะไปแจ้งตำรวจให้ช่วยตามหาตัวเพราะเขาหายไปตั้งแต่สามสิบตุลาคมที่ผ่านมาคือในเรนเนี่ยออกไปเที่ยวกับเพื่อนขับ
ครับ
Fortuner ออกไปไปบอกว่าไป Walking Street พัทยาใต้เช้าอีกวันหนึ่งมีคนส่งข้อความผ่านแอป Telegram แล้วแนบไฟล์วิดีโอเนี่ยค่ะมาให้แฟนเขา เป็นวิดีโอที่นายเรนเนี่ยโดนปิดตารัดข้อเท้ามือของเขาเต็มไปด้วยเลือดค่ะซึ่งก็มาทราบทีหลังว่าเขาถูกตัดนิ้ว แฟนสาวบอกว่ามีคนร้ายส่งคลิปนี้มาเรียกค่าไถ่สามสิบล้านบาทนะคะเธอก็ตกใจมากก็เลยจ่ายเงินผ่านระบบ Wallet คริปโตให้คนร้ายไป หนึ่งแสนห้าหมื่น บาทนะคะแต่กลัวว่าจะไม่ปล่อยเธอก็เลยไปแจ้งความกับตำรวจจนกระทั่งสุดท้ายนี่แหละค่ะมาเจอตัวในเรนในที่สุดค่ะ ล่าสุดตำรวจไปตรวจสอบบ้านหลังนี้ก็เป็นลักษณะบ้านเดี่ยวมีรั้วเนื้อที่ไม่ต่ำกว่าหนึ่งร้อยห้าสิบตารางวานะคะแต่ว่าไม่มีใครอยู่บ้านนี้ กำลังอีกชุดหนึ่งไปตรวจพบรถ Fortuner ของผู้เสียหายถูกเอาไปจอดทิ้งไว้ริมถนนอ่างเก็บน้ำมาบประชันซึ่งห่างจากตรงนี้ประมาณสามกิโลเมตรพยานยืนยันว่ามีผู้ชายชาวจีนหนึ่งคนขับมาจอดไว้ตรงนี้ค่ะ เบื้องต้นตำรวจเชื่อว่าผู้เสียหายอาจถูกแก๊งมาเฟียนักท่องเที่ยวจีนอุ้มมาซ้อมทารุณเพื่อเรียกค่าไถ่ กระทั่งจังหวะที่แก๊งนี้เผลอผู้บาดเจ็บตัดสินใจกระโดดลงมาจากบ้านหลบหนีแล้วร้องขอความช่วยเหลือส่วนแก๊งนี้เห็นท่าไม่ดีก็ทิ้งบ้านแล้วก็ขับรถหนีไปตำรวจบอกว่าตอนนี้รู้ตัวแล้วนะคะว่าแก๊งนี้เป็นใครนะคะรู้ตัวทั้งหมดแล้วค่ะเดี๋ยวตามต่อสำหรับคดีนี้ค่ะ
ครับ